คือเอาอะไรก็ได้นะครับให้แม่งรวยอ่ะ คือเอามือเน้นแถวบนเน้นแถวบนครับนะไอ้พวกแถวล่างนี่คือไม่ต้องมาให้มันเยอะมากไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงซัดไป10 ดอก เฮ้ย ไอ้ชิปรวยแล้วเนี่ยเอ้า แล้วกูรวย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shipdont Channel นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Landverse Thailand นะครับผมนะวันนี้เราจะมาทำการเปิดกล่องนะครับกล่องสมบัตินะครับ Premium Treasure ของ ROLC 2024 ซึ่งในกล่องเนี่ยประกอบไปด้วยของรางวัลที่แบบโคตรพ่อโคตรแม่เยอะแล้วแบบอย่างดีแบบหิน fix cash หินรถ fix cash นะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สต่างๆนะรายละเอียดของกล่องสมบัติตามนี้ได้เลยครับหิน fix cash เนี่ยมันจะได้แบบ เอาไว้เล่นกับ high class ได้นะครับ นะเอาไว้เตรียมไว้เล่นกับ high class ก็จะเป็นของโคตร rare นะครับ มูลค่าประมาณ 30,000 20,000 30,000นะอะหินเม็ดนึงอะมี 20,000 30,000แน่แค่คลิกเดียวปุ๊บออกมาโบ้งเป็น UR ก็คือ 2-3 หมื่นนะ ไอ้แล้วไอ้ Angel นี้ก็ดีนะครับ Angel Happiness Angel เนี่ย Angel of Happiness นะครับแล้วก็ Wing of Happiness นะครับแล้วก็ Costume คือเอาอะไรก็ได้นะครับให้แม่งรวยอ่ะ คือเอามือเน้นแถวบนเน้นแถวบนครับนะไอ้พวกแถวล่างนี่คือไม่ต้องมาให้มันเยอะมากไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงซัดไป10 ดอก เฮ้ย ไอ้ชิปรวยแล้วเนี่ยเอ้า แล้วกูรวย เดี๋ยวเมียผมจะออกมาด่าแล้วครับภายใน3 2 1สักพักเมียออกมาด่ามาแล้ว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  มาแล้วโอเคครับ ต่อเลยครับเปิดแบบไร้แรงกดดันมาอีก1 เม็ดก็ได้นะ มาอีก1 เม็ดก็ได้ให้เด็กๆมันดู วิ random เปิดแบบไร้แรงกดดันมาเลย เอาอะไรมาเลยครับพี่ มาเลยครับพี่อยากได้อะไรพี่ออกแค่นั้นละพี่จะเอา R เอา E ลูเทพเลยพี่มาเลย เปิดแบบไร้แรงกดดันนะครับน้องๆเหลืออีก50 ดอกนะครับแล้วก็ดึงเชิงเลยนะแบบล็อกแลกดึงเชิงไปอีก10หุย อุ้ยลูกไอชิปโคตรรวยครับ SSR Angel Happiness Wing ไอ้ Happiness Angel of Happiness Happy หน่วย เค ไอ้เหี้ยกูมันบุตรแห่ง ROL ไอ้สัตว์พวกมึงรู้จัก Shipdont บุตรแห่ง ROL เปล่าวะน้องๆไอ้ยังตึ้งเนี่ยนะเอา 8,000 ไปแลก 4-5 หมื่นมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ แปะ อย่าบอกมาปีกอีกนะเพื่อนโกรธเลยนะเอ้า SR costume แล้วได้ได้แบบโคตรเยอะคลิปนี้ออกไปเพื่อนหมั่นไส้กูอีกเนี่ยคลิปนี้ออกไปคือเพื่อนหมั่นไส้กูอีกเนี่ยคลิปนี้ออกไปเพื่อนก็ต้องหมั่นไส้ไอชิปแล้วล่ะ เพราะมันโคตรรวย ได้เจาะรูเดี๋ยวกูเจาะติดอีกกูรวยแม่งไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนบอกแล้วครับให้ไปงาน เกมมีแต่ของดีๆมาให้ใครไม่ไปมึงพา โอ้เจาะรูอีกแล้ว เจาะรูเนี่ยนักไนท์ผมโนหนึ่งเลยผมบอกให้เรื่องด้านการเจาะรูนักไนท์กูโนหนึ่งเลยเจาะกึ่งเป็นติดเจาะกึ่งเป็นติด เจาะรูปิดตา 10% เอาง่ายๆถ้าผมเจาะอันนี้ติดอะเตรียมรวยเลยเอาจริงอันนี้รวยจริงรวยรวยรวยจริง 100% มีคนขอซื้อแน่นอนเจาะติดอีก report เอาไอ้สัตว์มันจะ report กูทำไมล่ะมึงให้กูรวยบ้างเถอะกูโดนมาเยอะไอ้พวกที่เห็นนี่มึงคิดว่าแบบมึงได้หิน free cash 30,000นี่มันพอเยียวยามันอาจจะเป็นแค่เศษเสี้ยวที่มึงเติมเข้าไปอะ ที่มึงเปิดได้หิน free cash อะต้นทุนมึง 8,000 มึงได้หิน free cash มาอะสมมุติขายได้ 30,000 หักต้นทุนแล้วเหลือ 22,000อะหมวกอีกประมาณ 10,000 20,000 อะหมวกอีกประมาณ 10,000 อะ 30,000 มึงยังไม่ได้เลเวล50 ของ Battle Pass เดือนที่แล้วเลยครับมึงก็ต้องดูวันที่กูโดนแดกมึงอย่าดูวันที่เราคุณกูได้แต่สำหรับเราอะเขานับครั้งล่าสุดครั้งอดีตเขาไม่นับเว้ยบวก7 ออฟแมว3แถวโคตรตึงคือถ้ามึงกดติดแป้งแป้ง1 2 3 4 5 6 7คือมึงรวยเลยไหนมินได้กูมิ้นเลยเอ้ากูไปตั้งขายเลยกูเปิดเลย600ออนไปตามสไตล์คนโลภใช้2ล้านนะครับ2ล้านในการเจาะอัตราสำเร็จ 15% ใครบอก 20% วะ 15% เตรียมรวยแล้วไอชิปเตรียมรวยเตรียมรวย รวยทุกวันกูเลยอย่างโชควันนี้มันวันของผมครับจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ก็เท่านั้นแหละมันมีแค่ติดกับแตกทุกคนคิดว่าเราจะได้เป็นบุตรแห่ง ROL ของจริงปะของจริงมึงต้องติดอ่ะ นั่ง มีชิ้นเดียวนะครับเพื่อนเดียวนะเพื่อนมีชิ้นเดียวนะครับมีชิ้นเดียวนะครับพี่ ดุกดิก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 ใครวะเนี่ยมาจานคืออะไรวะตัดด้วยอ่ะปวดบวก7กันเอาเอามาเดี๋ยวมาเอาไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยลุยกูเชียร์กูกองเชียร์7เลย เดี๋ยวเอาตึงเลย เอา คุณอิดเหรอจัดไปคุณอิดลุยลุยไปรู้ก่อนวะแล้วคุณอิดจะหวดบวก7อ่ะเด้เอาวะ บวก1ครับ2 3 4อย่าบอกคุณอิดโอเคเฮ้ย4 5อะไรวะเนี่ยทำไมมันขึ้นมั่วๆซั่วๆวะอย่าบอกว่าปิ้นไปแล้วนะคือเมื่อกี้ที่มันขึ้น success แล้วขึ้นแต่พร้อมกันคือแดงใช่ไหมเรียบร้อย หมอยหมา <laughs> คุณอิดบอกหมอยหมา เดี๋ยวผมเจาะเป็นเพื่อนคุณอิดมาผมเจาะเลยผมกดเลยเนี่ยดุกดิกดุกดิกดุกดิกปุ๊บเจาะแม่ง ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บบิงเกอร์ ปั๊บ ตาย แล้วกูรวย แล้วกูรวย แล้วกูรวยเฮียติดเฮียวันนี้กูรวยปิดตาครับปิดตารู เตรียมไปใส่มาดุกได้เลยครับใส่มาดุกอ่ะครับก็คลิปนี้ก็จบไวหน่อยนะครับก็หวังว่าใครสนใจโหลดมาเล่นก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับกับ Ragnarok Landverse นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผมคนนี้ Shipdont บุตรแห่ง Ragnarok Landverse กันด้วยนะครับหรือ ROL นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเราไปทำอย่างเรื่องอย่างอื่นกันต่อดีกว่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับรวยๆแบบโคจับบ้วยกันไปดิ